วันนี้พามาชม ขนุนครับ ผมกินจากต้นใหญ่ต้นนี้ครับ ราวปลูกมา 20 ปี ก็ออกลูกทุกปีครับ ปีละ 10-20 เคยออกเยอะๆอยู่ ประมาณ 50-60 ลูกจนดกจนลูกเล็ก ไม่ได้ปิดทิ้งต้นก็เลยโทรมไปพักหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มออกมาหลายปีแล้วครับ ปีละเอาไว้แค่ 10 กว่าลูกพอครับ 20 ลูกเต็มที่ แล้วผมก็โยนเม็ดทิ้งไว้ แถวแถวโคนต้นครับ พอดีมี หญ้าแห้งที่ถางขึ้นมาจากบ่อน้ำนี้ครับ ถางขึ้นมา เอามาคุมหญ้าชายฝั่งนะครับ รกๆก็เลยเอามาคุมโคนต้น ผ่านไป เดือนสองเดือนนี่ครับ ขึ้นเอง ต้นขนุนเล็กๆหลายต้นครับ แต่ผมคง ไม่ได้ปลูกทั้งหมดครับ ได้ถอนไปปลูกบ้าง เป็นบางต้นถ้าอยู่อย่างนี้ เขาก็จะไม่โตเท่าไหร่ครับเพราะเราไม่ได้ ใส่ใจ ไม่ได้รดน้ำ ช่วงหน้าหนาว มานี้ก็ไม่ได้ดูแลอะไรเลย ก็เพิ่งจะเห็นว่ามีต้น เล็กๆขึ้นมาแทรกหญ้าขึ้นมาครับ หญ้าก็คุมดินทำให้ดินไม่แห้งมากครับ ก็เลยพอขึ้นได้ ส่วนต้นนี้ที่เคยถ่ายให้ดู กับการออกดอกตอนนี้ก็ได้ผลมาแล้วครับนี่ครับ ที่บอกไว้ในคลิป ก่อนๆว่าต้องมีขั้วใหญ่ และมีผิวที่ขรุขระ ถ้าเป็นผิว ไม่ขรุขระ ก็เรียกว่าสาอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งลูกครับยังอยู่ในดอก นี่ครับผิวขรุขระ ก็คงจะเป็นลูกคู่ครับ อันนี้เป็นสานะครับ ผิวเรียบ ก้านเล็ก สังเกตก้านเขาจะเล็กนะครับจะเป็นสา ขนุนจะแตกมาตามต้น แตกตามาครับ นู่นก็หนึ่ง ยอด ที่ออกมา <coughs> ก็จะกลายเป็น ผลของขนุนได้อีกต่อไป นี่ก็หนึ่ง อันนี้ยังเป็นสานะครับ ต้องรอ ดอกนี้ที่จะเป็นผลได้ ในวันข้างหน้า เขาก็จะแตกมาตามกิ่งเรื่อยๆครับนี่ก็ใช่ครับ จะออกมาเรื่อยๆ นี่ก็แทงยอดมาเล็กๆ ก็คงจะได้หลายลูกครับ แตกกิ่งออกมาจากลำต้นจากกิ่ง จะเป็นผล เดี๋ยวจะพา ไปดูต้นที่ผมย้ายจากที่ว่าโยนเม็ดไว้แล้ว ขึ้นเอง จะพาไปดูครับ ต้นนี้ผมได้ย้ายมาปลูก จากที่ ทิ้งเม็ดแล้วหล่น แล้วเขาขึ้นมา ตามโคนต้นเมื่อสักครู่ อันนี้ครับย้ายมาได้สัก1 เดือนแล้ว ก็จะโตฝาที่อยู่ที่โคนต้นครับ เพราะอะไรจึงโตฝ่าเพราะเรา ได้พรวนดิน รากเขาก็จะหาอาหารได้ดี อีกหนึ่ง ปัจจัยสำคัญเลยครับเราต้องบำรุงผมก็ใช้นี่ครับ น้ำ หมัก น้ำซาวข้าวครับเป็นจุลินทรีย์เพื่อให้ รากเขาเดินดีเร่งราก เร่งความเจริญเติบโตเราก็จะใช้ ราดรถประจำครับใส่ไปสัก20 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรก็ได้ครับหรือ5 ลิตรก็ได้ เราก็จะคนๆ ใช้มือก็ได้ครับ ไม่อันตรายอันนี้มีประโยชน์ น้ำจุลินทรีย์ซาวข้าว หรือจุลินทรีย์อื่นๆก็จะ มีทั้ง แร่ธาตุสารอาหารโปรตีน อยู่ในน้ำซาวข้าว เราก็ราดรดให้ทั่วครับดินก็จะย่อยดี ทำให้รากขนุนเดินดี การเจริญเติบโตก็ดีครับอันนี้ขนาดไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับดินจะแข็งสังเกต ผมได้ใช้หญ้ามาคุมไว้เพื่อให้ดินชุ่มชื้น แต่ไม่ได้รดน้ำหลายวันครับ นี่ครับดินก็จะแข็งแข็ง ถ้ารดบ่อยๆเขาจะโตกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาครับก็ไม่ได้เร่ง เขาอยู่ได้ครับไม่ใช่พืชล้มลุกแบบพืชผักสวนครัว ถึงไม่ได้รดน้ำเป็นอาทิตย์ ก็อยู่ได้ ค่อยๆแตก ยอดออกไปเรื่อยๆมีใบ ไปเรื่อยๆปลูกไม่ยากครับขนุน พรวนดินดินอันนี้เป็นดินแข็งนะครับ ดินเหนียวดินแข็ง ก็มาพรวนโดยการใช้หญ้าสด ผสมมูลสัตว์เช่นมูลวัว ใช้ขี้วัวนี่แหละครับ <coughs> ผสมแล้วปลูก ก็ได้ผลครับ โตมาเดือนหนึ่งโตได้ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้ว ต่อไปสัก3 ปีก็น่าจะออกดอกออกผลต่อไป แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ ถ้าเราใช้กิ่งก็จะไวหน่อยสัก2 ปีครึ่ง ก็จะออกดอกออกผลแต่ออกได้ไม่เยอะ ถ้าต้นเล็ก ต้องปล่อยให้ต้นโตๆครับได้สัก5 ปีจะดีมาก ที่จะไว้ดอกไว้ผล เพราะลำกิ่ง ลำต้นเขาจะ คงทนกว่ากัน ก็ฝากไว้ครับการ ปลูกขนุนแบบง่ายๆโดยใช้เม็ด ข้อดีของการใช้เม็ดคือเขาจะแข็งแรงและ มีอายุยืนฝากกิ่ง เพราะเขาจะค่อยๆ เจริญเติบโตใช้เวลานานฝ่ากิ่งพันธุ์ แต่แข็งแรงฝ่าครับสู้โลก ได้ดีฝ่า ก็ลองปลูกดูครับ ด้วยการปลูก จากเมล็ด ที่เรากินขนุน แล้วโยนทิ้งไว้ ได้ฝน ยิ่งโยนทิ้งไว้หน้าฝนยิ่ง ขึ้นง่ายครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ